แต่ละมื้อเจ้ากินเจ้าเอามาแต่ไสแม่เฒ่า
หาหน่อไม้ขายได้โลหนึ่ง2 โลก็ซื้อ
ขอหาหน่อไม้ขอขายขอได้ช่องชับพันชื่อช่องโล3โล ต่อก็โลนึงต่อก็บ่มีกินหยังเลยนะ
เออ
<laughs>
อดเอา
เออ แบบว่าเอื้อย
นี่เด้อันนี้ก็ดี
แนวคือทุก
อันนี้ไผนี่
อันนี้ก็นี่อันนี้ก็อยู่นำกันนี่แหละอันนี้ก็ดีก็กินนำกันน่ะ
ล้านเขา
อยู่ในครอบครัวนี่เลยบ่ ตกใจ เอ้าฝนเช้าตกอะไรไม่เฒ่าปะนี่ ตัวนั้นน่ะข้อยเอาให้เจ้าเด้อ
เออ
เออ
โดยขอบใจละลายเลยลูก
เออ ขอบใจ
ใจ
เออขอบใจละลาย
เลยขอบใจหลาย บ่แม่เฒ่า อืม เอ้า กราบสบายดีนะบ่าวนะสาวลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สู่คนเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยหรือว่าอยู่ทางฝั่งลาวหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะก็กราบสบายดีเบิดทุกหม้องทุกบ่อนเนาะขอขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งคลิปของ Billy มื้อนี้ มื้อนี้หั้นเราขี่รถมาแล้วมีเอื้อยคนหนึ่ง <laughs> เลามาลัดรถเราเลาบอกว่าอยากให้มาช่วยเหลือเอื้อยอันนี้แหน่เนาะ ช่วยเหลือเรือนหลังหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีบ่อนอยู่เพิ่นว่า บ่มีบ่อนอยู่แล้วก็มาขออาศัยอยู่นำแนวโฮมเนาะนำบ้านนำเมืองแล้วเพิ่นก็เลยให้มาอยู่ เรือนเนาะอยู่ในอันนี้ในสวนบ้านแต่ว่าบ่แม่นเรือนของเขาเจ้าเป็นเรือนของในบ้านในเมืองนี่แหละเดี๋ยวเราสิเข้าไปถามไปโอ้ลมนำเพิ่นเนาะหน่อยหนึ่ง แล้วก็ ถามแล้วแล้วจั่งสิเอาข้าวให้เนาะกับเกลือแป้งนัวหมากเผ็ด อิหยังแนวกินต่างๆและอย่างละเล็กอย่างละน้อยเนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวเราสิพาเข้าไปเลยพี่น้อง ตัวนี้นี่ตัวอยู่นี่บ่แม่นเรือนลาวเด้อครับพี่น้อง โอ้
บ่แม่นเฮือนแม่นเฮือนลาวเฮาก็ว่านี่แหละ
แม่นเฮือนน่ะ
โอ้ยลงมาลุ่มพี่เอ้ยคือมืดแท้ลงมาลุ่มพี่
เฮือนเขา
ฮะ
ลงมาลุ่มพี่อายะมันมืด
มาหลุมพี่บ่มาหลุมพี่ก็ได้บ่
เออ แจ้งอยู่บ่เออ
คือให้อันเบิ่งบ่อยู่บ่นอนหั่นแหละเฮือนซานเห็นเลยเนาะ
โอ้เห็นแล้วเราแนมเบิ่งก็เห็นแล้ว เออบ่เอื้อย
ฮะ
อันชื่อเพิ่นนี่ชื่อแนวใดอายะอันนี้
เฮือนอันนี้เฮือนโรงเรียนลูกเออ
นี่
ลงมาลุ่มพี่ลงมาลุ่มมาเว้า
เฮ้ย
โกะ
กันที่ลุ่มพี่
ซื้อเจ้าซื้อโกะไอ้เนาะ
เฮ้ย กะเลาะ
โกะ
แม่ แม่อีกะเลาะ
เอิ้ม เออลงมาพี่แม่แม่ลงมาพี่
นายกะโละนายกะโละ ลงมาพี่เจ้านะ
เออ
แม่ซื้อกะโละ
เออ
บ้าน
อันนี้ไผอันนี้ร้านน้อยว่าลงมาลงมาลูกลงมาลุ่มพี่ลูก
ร้านอันนี้นะลงมา
ลานน้อยค่อยนี่ลานลูก้
โอ
เออ
เราไม่ได้อยู่น้ำค่อยเราอยู่เงินนี่
อยู่กับยามกลางเว้นก็มากินน้ำคือเก่าหั่นแหละบ่ได้อยู่กับยามมื้อแลงนอนยามกลางเว้นก็มากินอยู่พี่
เรา เออมันกินน้ำคือเขา นี่เบิ่งอันนี้ก็ ทางแปรตั้งเปลือเอ็ดเพลอก็ไม่ได้
อืม เออบ่
เออ
ตอนไปมาได้คือว่าเจ้าคือได้มาอยู่เรือนหลังนี้ซะ
ค่อยนี่
บ่มีบ่อนอยู่ทุกข์ย
เออ
บ่มีบ่อนอยู่ทุกยากลูกเออ
าก เออ บ่มี
อืม
บ่มีบ่อนอยู่ทุกยาก
บ่อนอยู่บ่อนเซาและเฮือนไผก็บ่มีอันนั้นแหละมีแต่
ลูกเต้าก็บ่มีเฮือนชานก็บ่มี
ร้านน้อยมายืนพี่ลูกร้านน้อยอันนี้ร้านแท้ๆบ่
อืม
เออลานลูกน้อง
เออบัดพ่อกับแม่เราไปไสซะ
น้อง พ่อแม่เราไปใช้หญ้า
โอ้
เฮ็ดให้
เชียหญ้าเฮ็ดไร่
เออ
โอ้เออๆๆบัดนี้มาอยู่นี่แล้วบัดนี้ลูกเจ้าบ่มีบ่ผัวเจ้าบ่มี
บ่มี
บ่มีผัวก็บ่
บ่
บ่มี
มี
ลูกก็บ่มีผัวบ่มีอยู่ผู้เดียว
เออ
อยู่ไปกินไปนั่นแหละ
ข้าวกินก็
เออ
บัดนี้ข้าวน้ำซ้ำปลาแต่ละมื้อเจ้ากินเจ้าเอามาแต่ไสแม่เฒ่า
หาหน่อไม้ขายได้โลหนึ่ง2 โลก็ซื้อ
ขอหาหน่อไม้ขอค่ายขอได้ช่องชับพันชื่อช่องโล3โล แต่ก็โลนึงแต่ก็บ่มีกินหยังเลยนะ
เออ
<chuckles>
อดเอา
เออ
อืม
แบบว่าเอื้อย
นี่เด้อันนี้ก็ดี
แนวคือทุกข์
อันนี้ไผนี่
อันนี้ก็นี่อันนี้ก็อยู่นำกันนี่แหละอันนี้ก็ดีก็กินนำกัน
ล้านขอ
อยู่ในครอบครัวนี่เลยบ่ถือว่ามา
น่ะ
เออ
แบบว่ามากินนำลาวอยู่นี้
กินในเรือนนี่บ่
เออ
กลางเว็นน่ะกลางคืนมื้อนอนนำแม่เขาอันนี้ก็ได้กลางเว็นน่ะมากินนำลาวอยู่นี้เขา
เออ
เออ
มาปะถิ่มไว้ให้ลาวนี้ อันจุอันนั้นก็ได้
เออบัดเรือนพี่น้องเขาเรือนเขาอยู่ไสซะจุน้อยๆนี่
เออเฮิน
หน้าหลังน้อยๆอยู่หั่นน่ะ
หลังน้อยๆแต่พุ่นบันลังพุ่นแม่เรา
เออ อยู่พุ่นน่ะอีก
เออหลังน้อยๆอยู่หั้นน่ะบ่
ไม่ได้มา พุ่นแต่พุ่
แม่น
โอ
นก็พุ่น
อยู่ในพุ่น้น่ะ
ตูบน้อยๆทางหนึ่งที่ Billy ย่างกายมาว่างหั้นพี่น้อง
เออแต่พุ่นก็พุ่นทางใด
โอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใด <chuckles>
เออเออๆๆ
อือ อยากให้ช่อยๆแหน่นี่นะ
เออๆๆ
เขานี่แก
เจ้าหาเป็นคนบ้านนี้โลดบ่
เออ
เออเราบ่มีเรือนอยู่คันสิเว้าเนาะ
แม่นบ่
เออ
แล้วบัดนี้ก็คือว่าโฮมบ้านโฮมในบ่ในบ้านอิหยังเว้ากันแหละ
มีเรือนอยู่ ในบ้านแล้วก็ถามกันแล้วก็เลาว่าอยากอยู่นี่แล้วก็ให้เลาอยู่นี้ <chuckles>
เออถือว่าช่วยเหลือเพิ่นเนาะ
เนอะแม่น
เออ
เออในบ้านก็บ่อยู่ออกมานาซ้ำไปหาก็
แม่น <chuckles> ยามไร่ยามนาก็บ่ได้อยู่บ้าน
เอ อ แม่นๆบัดอันนี้อันน้ำกินน้ำหยังก็เพิ่นกินของ
เออ กินน้ำบาดาลน้ำโรงเรียน
เอ
บ้านนี่ก็ใช้น้ำโรงเรียนนี้
อ
หมดบ้านนี่ใช้น้ำโรงเรียนนี่หมด
ทางคุ้มนี่ใช้น้ำโรงเรียนนี้เพราะว่าบาดาลนี่มันตายแล้วเดะ
อ
น้ำบาดาล
ข้าวจะกินก็
ืม
มันตาย
บ่มีมาข้าวกินหาละไม้ละมอกหาละไม้ค่าย หาเห็ดค่ายหา ไม่ย่างก็หาห้อยหาไม่ย่างค่ายชื่อก็ไม่ได้ไล่ช่องโลโลนึง มือก็ไม่ได้ลงไม้ลงหมอกจะอยู่ละล่ะ ไม่ได้กินหยัง
ผ้าห่มก็บ่มี
หั่นหมอ ผู้นึง
หมอหน่วยหนึ่งหุงข้าวกินอยู่ <chuckles>
หมอนึ่งข้าวก็ ผู้นึง
ข้อยก็อัน มื้อวานนี้มาเห็นสภาพเพิ่นคัก
โอ้พี่น้อง
เออ
แน่แล้วก็โอ้ข้อยก็เมือนอนก็บ่หลับข้อยก็มาเห็นหุงข้าวกินซ้ำนี่แหละหุงข้าว
เออเจ้าจักมื้อแล้วเจ้ามาอยู่นี่
ฮอตเลยได้เดือนหนึ่งนี่
แต่กี้ก็
แต่เก่าน่ะไปเรื่อยๆ
แต่ก่อน
แต่กี้เขา
ไปเลยๆ
ไปเลยๆแต่กี้
อือ ไปคือบ่มีเรือนอยู่เรือนเช่าบัดนี้แหละเราก็ไปบ่อนใดให้อยู่ให้กินข้าวเราก็ไป
แต่เขายังหนุ่มเขาไปเลยๆ เออ
หาก็มานี่แหละมาอยู่นี่แหละ
บ่อนใดเขาหักแพงข่อยเขาหักเขาแพงเขาเฮอเฮือนเฮอเฮอเขากินมันยังกินเฮาอยู่นำเฮาเฮ็ดเวียดนำแต่เฮายังหนุ่ม
เราก็อยู่ไป อือ เดี๋ยวนี้เฒ่าแล้วครับ
อันนี้เฮาเฒ่าแล้วก็เฮา ไปยุกอยู่นำเขา อยู่ผู้เดียวขออยู่
<chuckles> อยู่ผู้เดียวแหละ
เออเอื้อย
เฮือนโรงเรียน
โดย
ความหมายคือว่าแต่กี้หั้นก่อนเลาสิมาอยู่นี่หั้น เลาไปเลยเลย
หมดไปเลยแล้วหมดทาง
เออ
ค่ำไสนอนห่ำเนาะ
ไปแล้ว แม่น
เออ
เออ
ทำใจนอนหันแบบว่าไผก็ให้อันไผดีนำเราก็อยู่บ้านนั้นนำ
เออ
ให้กินน่ะมันก็บ่เท่าบ้านเดิมแหละไปเรื่อยๆก็ดิก็กลับมาพี้ เออ
อ๋ออันนี้เป็นบ้านเกิดของเพิ่นเนาะ
แม่นบ้านเกิดเพิ่น
เออ
เออแต่กี้หั้นไปทั่วทีปทั่วแดนเลยบ่แม่เฒ่า
ตัวทิพย์ตัวแดนเลยไป
<chuckles>
อ๋อสรุปแล้วไอ้ลาวเอื้อยอันนี้แม่นี่น่ะบ่มีบ่อนอยู่เนาะ
แม่น
อืม
ดินก็บ่มีหยังบ่มีเป็นของตัวเอง
บ่มีบ่อนอยู่ดินก็บ่มีหยังก็บ่มีบ่มีเป็นของตัวเองเลย
เออ เออ
คันว่าพี่น้องมีก็คือว่าส่ำบ่มีเนาะ
ส่ำบ่มีพี่น้องก็บ่ได้เบิ่งพี่น้องเขาก็
เออมีก็ซ้ำบ่มีแหละ
หาเขาก็ให้เก่าขุดว่าเราเก่าหัวหญ้า
เออ
ครอบครัวเขาก็4-5คนน่ะบ่กุ้มแล้วเขาก็ได้
เออๆๆๆ
จักสิเฮ็ดแนวใด
เออหลานน้อยนี่ตื่นเช้ามาหลานน้อยนี่อุ๊ย
มาอยู่นำแม่เขาก็ปะ
มาอยู่นำ
อืม
แบบ
มาอยู่นำแล้วก็มากินอยู่พี้
มาปะให้กินนำผู้นี้
แม่น
อืม
บัดผู้นี้เพิ่นแฮ่งบ่มีกินซ้ำ
อืม
<laughs>
โอ๊ยเนาะเฮ็ดบาปเลาแม่เฒ่าอันนี้อื
จักสิเฮ็ดแนวใด แค่นี้แหละ
อๆๆๆอยู่นี่ได้เดือนหนึ่ง
เออเด้อ
บัดนี้ชิ้นเสื้อผ้าหน้าแพรนี่มีอยู่บ่
ก็บ่มี
นี่
อันนี้แหละ
กระโตนี่แหละ
เอ
<laughs>
หันก็เข้าให้
อ ข้าวผู้ใดเอาให้แม่เฒ่า
บ่ว่าเราเว้าเครื่องเขาเอาให้ล่ะ
เออเออ
โอ้เครื่องเขาเอาให้
ว่า แม่น
เออเขาให้ก็ให้พี่น้องให้หันแหล้ว
ก็นุ่งเก่าส่ำนี้หั้นแหละ
อืมอือๆๆๆๆ
เขาไม่ได้ให้ ใหม่นั่นแหละเขาให้เก่าอะนุ่ง
โอ้ เออๆๆบัดนี้ก็คือเลาเว้าง่ายๆซะแบบว่าบ่มีบ่อนพึ่งเนาะ
แม่นบ่มีบ่อน
เออ
คันว่าอาศัยพี่น้องก็พี่น้องก็เอาตัวเองบ่รอดคือนี่เด็กน้อยสองคนนี่
พึ่ง แม่นคือแนวนี้แหละเด็กน้อยสองคนเอามากินนำลาวนี่เดะ
เออ
เออเลาผัดอาศัยอยู่อั่นบ้านเมืองของผู้อื่นเนาะ
จักสิเฮ็ดจั่งใด แม่น
เออดินก็บ่มีของตัวเอง ไร่เดะซะไร่มีบ่
ไร่ก็บ่มีนาก็บ่มี
ไร่ก็บ่มีนาก็บ่มี
ให้
บ่มี
ลูกก็บ่มี
บ่มี
ผัวก็บ่มี
บ่มี
โอ้ยเนาะแต่อีตนซะ
<laughs>
เออๆๆๆๆ
จักสิเฮ็ดแนวใด
หาลูกไม้ลูกหมอกค่ายกิน
บ่คันอย่างบ่ได้ก็ให้เลาได้ส่ำนี้อยู่ก็ไคแหน่หั้นนะ
เออคันย่างบ่ได้ได้ตูบน้อยก็ถือว่าไคแน่เนาะ
แม่นแม่น เออเพราะเป็นของเรือนเรา
เออ
เออ
เองอิสระเราเอง
อันนี้เป็น
เว้า
อ๋อ
ของเขา
พื้นร้ายบ่อนตายใส่สิซะไป <laughs> อันนี้เพิ่นอยู่เรือนโรงเรียนอยู่นี่แหละนี่เออ
อันนี้ผัด ถือว่า อ๋อๆๆมัน
อยู่เฮือนห้องเฮียนหัน
จักหน่อยเขาเข้าโรงเรียนผัดจักเขาอยากมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจักไปซังอยู่นี่
เออ
ยากอีกเนาะ
เออยาอีก
ยากอีกนี่นะ
บ่คันว่าบ่ให้เลาอยู่เลาผัดสิเร่ร่อนไปอีกเนาะ
แม่น
บัดคนในบ้านนี้เนาะ
โดยจักสิเฮ็ดแนวใด
เออๆๆพี่น้องเลาหั้นบ่มีไผมีเลยแม่นบ่เอื้อย
บ่มีบ่มีเขาเจ้าก็โตเขาเจ้าก็บ่รอดเรือนโอ๊ยเรือนก็ตุบซูบอยู่นะ
อ๋อๆๆๆเบิ่งนี่พี่น้องเดี๋ยว
จักสิเฮ็ดจั่งใด
Billy สิพาขึ้นไปเบิ่งอันนี้เนาะอันนี้เป็นเทิงเรือนที่เราอยู่
อา เทิงเรือนเรือนเพิ่นอยู่นี่
เออขึ้นช่องเบิ่งหน่อยหนึ่งก็ได้
เออ
อันนี้บ่แม่นเรือนลาวเด้อันนี้บ่
บ่แม่นบ่แม่น
แม่น
อนที่
เรือนเพิ่นอยู่นี่เรือนพักเรือนโรงเรียนให้อยู่
เฮือนพักเช่า
เออๆเอื้อยยับมาพี่ก็ได้พดตกใจบ่ก็ยับพากันยับมาพี่ก็ได้เอื้อย
เรือนโรงเรียนให้อยู่นี่นะเออ
เออ
บ่แม่นเรือนเพิ่น
หลานน้อยเข้ามาพี่ลูก หลานน้อยมาพี่ลูก มาพี่มาพี่ล่ะ
มาอะไร
เออ
มา
มาพี่ซะนี่
เอาไปหน่อย
โอ้ถือว่าพี่น้องเอ้ย
อืม
แจ้งอยู่บ่ นี่พี่น้องถือว่า
อืม
อันนี้สองคนนี่พ่อแม่เขาเจ้านี่บ่กุ้มกินแล้วก็
อืมพ่อ
มาแล้วก็
มาอยู่
แม่เขาก็บ่กุ้ม
มาปะนำ
นำป้า
กินเออ
ป้า ป้าบัดแฮ่งข้าวกินก็บ่มี
ป้าก็ป้าบ่มีป้าเออ <chuckles>
เอ
จักสิเฮ็ดแนวใด
อ เฮาซอยได้ก็มีแต่มื้อนี้หั่นเฮามีอยู่ข้าวสาร
เออ
โดยส่ำใดก็ได้คะแนน
ข้าวสารประมาณ 10 กิโล
เออ
ว่าเพิ่นช่วย
เออ แล้วก็เกลือแป้งนัวมะเผ็ด
เออ เออ
โดย
เอาว่าสิซอยแม่เฒ่าหั้นแหล้วมื้อนี้
โดย
โดย
เออๆ
สาธุแล้ว
บัดนี้มื้อหน้าคันว่าแวะมาอีกแหละคันมีเสื้อผ้าหน้าแพรแล้วก็จั่งสิเอามาให้เจ้าอีก
สาธุ เออ
โดย
โดยลูกเออ
เออๆๆ อันชื่อแนวใดก็ลืมอีกแล้วชื่อเจ้าน่ะ
ชื่ออีกะโล
หึ
<chuckles> อีกะโละสาวกะโละสาวกะโละ
อีกะโล สาวกะโล
สาวกะโล
เออ
<chuckles> แม่เฒ่ากะโละ <laughs>
เออ อื มๆๆหรือว่าเอิ้นอายะกะโลก็ได้เนาะ
อายะกะโละ
อืมเออเออนะยะเออ
อือๆๆๆอันเด็กน้อยสองคนนี่ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่ลูกตัวนี้นี่
บ่ได้เข้าเลย
ไม่ได้เข้าได้ถึง
เออบ่ได้เข้าเลยบ่
อันนี้น่ะแบบคนบ่อยากเต็มสะเงอะสะงะ12 ปีแล้วเดี๋ยวนี้น่ะคนบ่
อันนี้มันเป็นงึกชะงัก คนใจบ่เต็ม
12 ปีแล้ว
อยาก แม่นแต่คนบ่อยาก
อืม
โอ้ยฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เต็มที่ อืม
ฝนตกแล้วพาเอื้อยพกขึ้นทางเรือนไปขึ้นทางเรือนแม่เฒ่าบัดนี้
เปียกแล้ว
ไปขึ้น
ฝนไล่แหละ ลงมาเด็กน้อยสองคนนี่โอ้ยฝนไล่แล้วเบิ่งๆพี่น้องมาพี่
ขึ้นลูก ขึ้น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 
ฝนตกไป เอาๆๆขึ้นทางเรือน
ขึ้นไป
เบิ่งผู้คนมาแล้วพี่น้อง
แก๊กถ่ายไปดูน่ะ ส่งบ่นุ่งเสื้อบ่นุ่ง
อันนี้ก็ ส่งก็บ่นุ่งเนาะ
เฮ้ย
ไปขึ้นทางเรือนก่อนเบิ่งสัมภาษณ์อยู่ทางเรือนพุ่นอีกบัดนี้พี่น้องเอ้ย ฝนไล่แหละ นี่เนาะพี่น้องก็คือว่า ฝนก็ตกมาแน่บัดนี้ก็คือว่าลาวน่ะก็ เฮาก็คือเพิ่นเว้าและเอื้อยน่ะเพิ่นพามาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเราไปหาในบ้านก็เพิ่นบ่อยู่เพิ่นออกมานาพี่น้องเอ้ย ก็อยู่แต่ห้องในบ้านเนาะ เพิ่นก็แนะนำคือเราเว้าแหละ แนะนำเนาะ เว้าสู่ฟังว่าเพิ่นเป็นแนวนั้นแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะโอเคเดี๋ยว Billy สิเอานี่เข้าไปให้เพิ่นซะก่อนเดี๋ยวฝนตกแรงแล้วเราสิเมือบ่ได้พี่น้องไป ตกใจ เอ้าฝนเซาตกแล้วได้ไม่เท่าบัดนี้
เอาลงมา มาตารางสิบ่ขึ้นเทิงกะยานะ อืม มา
อันนี้ข้าวสารเนาะคือเราเว้าแหละพี่น้องข้าวสาร
ข้าวสารนี่ข้าวสารเกลือแป้งนัวเพิ่นซอย
เกลือแป้งนัวมะเผ็ด
นี่เพิ่นซอยถ้า
ที่ว่าเอามาให้ลาวจุนเจือเนาะ
ซ้ำเพิ่นมา
เสื้อเราก็ขาดเบิดเนาะ
เชื่อ
บ่เฮาแต่สิ <chuckles> เสือสิ่งก็ขาด <laughs> อืม
ผมมันยังมอมา ก็ไม่ได้
ใส่อีตนนะพี่น้อง
อืม
ผู้ใดนี่ปะผู้ใด
แจ๊กมาเข้านี่มาเข้ากล้องพี่มา
เข้ากล้องข้อยลิขสิทธิ์ เข้ากล้องบ่ได้เด้อ อันนี้เอาไว้ให้เรากินเด้อนี่
<laughs> บ่มีส่งมีเสือนี่เออ
ตัวนั้นน่ะข้อยเอาให้เจ้าเด้อ
เออ
เออ
โดยขอบใจหลายๆเลย
เออ
ขอบใจ
ลูกเด้
ขอบใจเลยขอบใจหลาย
ลูกเออ
อขอบใจหลายๆเลยเออ
บ่แม่เฒ่า
เออ
มื้ออื่นมื้อเช้าก็ไปหาหน่อไม้คุมื้อเลยบ่
เออคู่มือเลยไม่ได้อยู่เลย
โดยค่ะ
เออบ่
มื้อนี้นะอัน
ใช่
มื้อนี้เขาเอานี่มาให้เลยจะบ่ได้ไปหานี่ เอาหลานมาให้นี่
เออ ບໍ່ ລາວໄດ້ໜໍ່ໄມ້ແລ້ວ ລາວເອົາໄປເລາະຂາຍຢູ່ໃສເອື້ອຍ?
ເລາະຂາຍນີ້ແຫຼະ ຕາມທາງນັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ໃຜເຫັນເຂົາກໍຊື້ຊ່ອຍ.
ເຂົາຕຳຫຼວດ ບໍ່ເອື້ອຍ ນັ້ນລະເບີດ
ມາລະເບີດນີ້ ຊື້ຊ່ອຍ.
ໂອ້ ເພິ່ນເຫັນແລ້ວລິຕົນຊາດຊື້ຊ່ອຍ.
ຊື້ຊ່ອຍ ຊື້ຊ່ອຍແດ່ ເຂົາເຈົ້າກໍຊື້ຊ່ອຍ ຈຸນີ້ນະ ຈຸເກັບ
ຊື້ຊ່ອຍແລ້ວໄປຊື້ຫຍັງເກາະ?
ຊື້ເຂົ້າ.
ໂອ້
ຊື້ແປ້ງນົວ.
ຊື້ແປ້ງນົວ.
ເມືອກໍ ມືກໍມີໄດ້ ມີໄດ້ເດີ ຢູ່ລ້າໆ ມີໄດ້ ແນ່ມີໄດ້.
ວານນີ້ນະ ມາແລງວານນີ້ຂ້ອຍມາແວ່ນະ ເຫັນເພິ່ນຕັກກິນນັ້ນ
ແຕ່ຫັ້ນນ້ອງເຂົາອະ
ຕັກກິນ
ເຂົ້າຄືກັນ ເອົາໄວ້ເອີຍ
ຕັກກິນເຂົ້າຫຸງລ້າ ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ ກິນອັນນີ້ເພິ່ນວ່າ ກິນເຂົ້າລ້າເພິ່ນວ່າ.
ກິນເຂົ້າລ້າໆ ຈັ່ງຊີ້
ກິນເຂົ້າລ້າໆ.
ກິນເຂົ້າ
ຈັກຊິເຮັດແນວໃດ.
ນ້ອງ
ບໍ່ເອື້ອຍ
ໂດຍ
ຖາມອີ່ຫຼີເດີ ແບບພີ່ນ້ອງເຂົາເຈົ້ານີ້ ແບບບໍ່ໄດ້ໃຫ້ຢູ່ນຳກັນເລີຍບໍ່ ຫຼືວ່າຕັ້ງເຂົາເຈົ້າບໍ່ຖືກກັນ?
ເຂົາບໍ່ໃຫ້ຢູ່ນຳກັນ.
ບໍ່ໃຫ້ຢູ່ ນັ້ນລະລາວກັບຜົວລາວ
ມັນກໍຄາຄອບຄົວມັນ ມັນຄາ
ລູກລາວ ຜົວລາວ ບໍ່ໃຫ້ຢູ່. ຄັນຜູ້ນີ້ຊິເຮັດເຮືອນອັນນີ້ກໍບໍ່ມີປັນຍາ ເຂົາເຈົ້າກໍພໍແຮງແຫຼະ ເຂົາເຈົ້າກໍທຸກ
ກໍເລີຍແບບວ່າ ກໍເລີຍໃຫ້ຜູ້ນີ້ໄປຢູ່ບ່ອນອື່ນ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວບັດນີ້ໄປຢູ່ບ່ອນອື່ນແລ້ວ ພີ່ນ້ອງກັນແທ້ໆ ແລ້ວລາວຊິຢູ່ໃສບັດນີ້? ຄືແນວນີ້
ຈັ່ງວ່ານັ້ນແຫຼະ ກໍຈັ່ງວ່າ ກໍແກ້ບັນຫາບໍ່ຕົກຢູ່ຕອນນີ້ນະ ເອື້ອຍນ້ອງກັນແທ້ ອີໂພດຢ້ານຕີນກັນອອກອະ.
ທຳມະດາກໍຮັກແພງກັນເນາະ.
ແມ່ນ. ເຂົາກໍ
ບໍ່ແມ່ນ ທຳມະດາມັນກໍທຸກຍາກ ຄັນວ່າຮັກແພງກັນທຸກກໍຢູ່ນຳກັນ ແມ່ນບໍ່ເອື້ອຍ?
ອັນນີ້ກໍຄອບຄົວເຂົາ ຜົວເຂົາ ອັນຜູ້ນີ້ໄປຢູ່ບັດ
ເຂົາຮ້າຍບໍ່?
ອັນກໍບໍ່ຖືກໃຈຜົວເຂົາ.
ໂອ້
ເຮົາອະແພງຢູ່ເອື້ອຍເຮົາ ແຕ່ກໍບໍ່ຖືກໃຈຜົວ. ຈັກຊິເຮັດຈັ່ງໃດ.
ໂອ້ຍ ຝົນກໍໜ້າຈະແມ່ນສາດເນາະເອື້ອຍເນາະ. ເອົາໃນເຮືອນກໍໃນເຮືອນອີກໜ້ອຍໜຶ່ງຊະໄປ. ຊິເມືອປະແລ້ວຈັກໜ້ອຍ. ລາວກໍຖືວ່າລາວເປັນເວົ້າຢູ່ເດ້.
ເປັນເວົ້າຢູ່ ຄົນລາວໄປລາວມາ ລາວຕະຫຼາດລາວຍັງຢູ່ ແຕ່ວ່າແຕ່ເກົ່າ
ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຄືວ່າ
ພໍແຕ່ໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນໄປຫາ.
ແມ່ອັນນີ້ຫັ້ນຊື່ແນວໃດເກາະ? ແມ່ກະລັອກບໍ່?
ແມ່ກະໂລະ ແມ່ເຖົ້າກະໂລະ ແມ່ເຖົ້າກະໂລະ
ແມ່ເຖົ້າກະໂລະເນາະ. ອັນນີ້ຜູ້ນີ້ຫັ້ນນ້ອງບໍ່?
ນ້ອງ.
ນີ້ ນີ້ແມ່ ອັນນີ້ລະທຸກກັນໄດ້ເຕີ.
ໂອ້ ເຮືອນຢູ່ໃສແຫຼະເອື້ອຍນີ້? ບໍ່
ເຮືອນກໍຢູ່ພຸ້ນ ເຮືອນ
ພຸ້ນ ເຮືອນລາວ.
ເຮືອນຢູ່ໃນພຸ້ນ.
ນີ້ ນີ້ ປ້າຊິສຳພາດ.
ບໍ່ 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 ບໍ່ໄປກໍໄດ້ ຝົນຕົກ.
ມື້ໜ້າກ່ອນ.
ມື້ໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ຝົນຕົກ ເອົາໄວ້ມື້ໜ້າ ໂອກາດໜ້າ ແລ້ວເຮົາຈັ່ງຊິໄດ້ມາ
ມາຫາເພິ່ນ
ມາຫາເພິ່ນໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ມື້ນີ້ໄດ້ເຂົ້າສານ ໄດ້ແປ້ງນົວ ໄດ້ເກືອ
ຊາດກໍບໍ່ມີ
ບ່າວອັນ Billy ໃຫ້ເຂົ້າກິນ ເພິ່ນໃຫ້ມື້ນີ້ກະແກ້ໄຂໄປກ່ອນ.
ບໍ່ ມື້ໜ້າຄັນວ່າມີສົ່ງເສື້ອ ຊື່ວ່າສິ້ນເຊິນຫຍັງກໍຊິເອົາມາໃຫ້ດອກ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຫາກແຕ່ວ່າເວົ້າເລື່ອງຂ້ອຍເຂົ້າມານີ້ ຍາກອີ່ຫຼີເຂົ້າມາ.
ແມ່ນ
ມັນຄາ
ຍາກ ສຸດຍາກ ຍາກ.
ກະມີແຕ່ມື້ນີ້ກໍຊິໄດ້ເມືອປາເດີເອື້ອຍເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ມື້ໜ້າກ່ອນ ເພາະມື້ນີ້ຝົນຕົກແລ້ວຢ້ານອອກເມືອບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ ໂດຍ
ຫົນທາງຄືເຫັນນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ເມືອກ່ອນເດີອາຍາ. ມື້ໜ້າຄັນຂ້ອຍເຂົ້າມາແລ້ວຂ້ອຍຊິເອົາເຄື່ອງມາໃຫ້ເດີ.
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ເອົາ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີ. ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ ເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍ.
ໂດຍ
ດຽວເຮົາມາເຮົາຊິໄປແວ່ເຮືອນເຈົ້າ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ມື້ນີ້ຝົນຕົກແລ້ວຢ້ານອອກເມືອບໍ່ໄດ້ມື້ນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປ ໄປ.